สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำการ บอกวิธีการเชื่อมต่อระหว่าง ตัวนี้เป็น servo ยี่ห้อ Delta นะครับ รุ่น ASDA B3 นะครับ เชื่อมต่อกับตัว PLC Mitsubishi FX5U นะครับ เชื่อมต่อโดยการใช้ Modbus RTU นะครับ ทีนี้วิธีการเชื่อมต่อ ต้องบอกก่อนว่าอาจจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรม ASDA Soft ของตัว Delta มาลงที่เครื่องเราก่อน แล้วก็ ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็จะได้ดู status ได้ ทีนี้ผมปิดไป ทำการ สร้างใหม่ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ พอเปิดมาแล้ววิธีการเชื่อมต่อครับ ก็คือทำการเสียบ USB นะครับ ผ่านพอร์ต CNC นะครับ พอร์ต CNC ทางโปรแกรมเขาก็จะรู้ว่าเป็น USB แล้วก็ทำการ add ตรงนี้เลย add ไป ถ้าเกิดออฟไลน์ไม่เป็นไรครับ เรากด yes ไป ทีนี้ ผมก็จะกด อันนี้คือ information ของตัว inverter นะครับ ผมก็จะกดออฟไลน์ ออนไลน์เรียบร้อย ตัว device ของเราเป็น B3-L แล้วก็กดปิดไป ทีนี้การเชื่อมต่อทุกคนอาจจะต้อง ดูตัว Data Sheet ไปด้วย เดี๋ยวผมขอวางตรงนี้ก่อน วางกล้องก่อน กล้องเรียบร้อยนะครับ วิธีการเชื่อมต่อก็คือ ดู status ตรงนี้แล้วก็ดูโหมด setting ครับ มีโหมดหลายโหมดเลยนะครับ ของมอเตอร์ตัวนี้ให้เลือกมี PT Position Control PR Position Control เหมือนกัน แล้วก็ Speed Control Torque Control นะครับณที่นี้ผมจะเลือกเป็น Position Control กดกากบาท แล้วก็ ทุกคนมาดูที่ address ตรงนี้นะครับ address ตรงนี้ P 0.00 เนี่ย มันจะอธิบายใน data sheet แล้วก็ description ตรงนี้นะครับ ก็คือ firmware version แต่สิ่งที่เราจะใช้จริงๆ คือตรงนี้ เพื่อนๆมาดูที่ P 3.0 ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อตอนแรกยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็จะทำการ read parameter ที่ผมได้อัปโหลดเข้าไปในตัว มอเตอร์ขึ้นมา ในตัวมอเตอร์นะครับ ถ้าเกิดดูใน data sheet จะรู้ว่าไอ้ตรง P 300เนี่ยคือ address ก็คือตัว slave ID 1 นั่นแหละ ก็คือชื่อนะครับ ถ้าเกิดเรามีตัว servo หลายตัวก็จะตั้งให้ไม่เหมือนกันเพื่อที่จะเลือกใช้งานได้นะครับ P 3.001โอเค เดี๋ยวผม search ตัวนี้ก่อนนะครับ P 3.001 Enter นะครับ ผมจะให้ดูตรงนี้ P 3.001 เห็นไหมครับ มันคือ transmission speed เขาบอกว่า เลื่อนลงมา transmission speed 0x 2 นะครับ 2 คือตัว Z 2 คือวิ่ง 500 นะครับ กิโลไบต์ per sec แล้วก็ y เป็น 0 default อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ x ของผมตั้งเป็นอะไร ของผมตั้งเป็น 205 205 วิ่งด้วย baud rate 115,200 โอเคนะครับ 115,200 แล้วก็ตัว P 3.02 เซตอันนี้ก็คือผมจะบอกเลยแล้วกันนะครับ ผมเซตเป็นข้อมูล 8 บิต แล้วก็ตัว priority เป็น none นะครับ แล้วก็ตัว stop bit เป็น 2 บิต ก็เป็น RTU เดี๋ยวผมจะอาจจะต้องแนบตัว data sheet ไว้ด้วย แล้วก็วิธีควบคุมครับ เราเข้ามาที่ Digital I/O ตรงนี้ ก็จริงๆแล้วควบคุมได้ปกติเลยผ่าน USB ตอนแรกตรง DI เนี่ยอาจจะกระจัดกระจายไม่เหมือนกับผม ไม่เป็นไรก็ใครที่เอาไปใช้ก็กดตรงนี้ Edit IO แล้วก็เปลี่ยนได้ ถ้าอยากใช้อะไรก็เลือกขึ้นมานะครับ แล้วกดโอเค ถ้าเกิดตั้งค่าเรียบร้อยก็กด Edit ออกนะครับ สิ่งที่ผมใช้ก็คือมี Servo on Pulse Clear แล้วก็ Motor Jog in the forward ก็คือมอเตอร์เดินหน้า แล้วก็ reverse เป็นมอเตอร์ถอยหลัง แล้วก็ Home Origin นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญของ Position Control ก็คือ Event Trigger Command นะครับ 1 และ 2เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมเอามาแค่ 1 กับ 2 เมื่อเราเชื่อมต่อกับตัว Modbus เสร็จเรียบร้อยต่อสายเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมที่เราจะทดลองอันแรกได้เลยก็คือตัวนี้โปรแกรมนี้ โปรแกรมชื่อว่า Modbus Pro ตรงนี้นะครับ ในการ Connect ตรงนี้ ผมเป็น baud rate อย่าง default อยู่นะครับ ผมตั้งแล้วเห็นไหม 115,200 COM 4แล้วก็ 8 บิต Event Parity เป็น Non Parity นะครับ แล้วก็ Stop bit เป็น 2 Stop bit ผมปิดไปเพราะว่าตอนนี้ผมเชื่อมกับตัว FX5U เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆโอเค มี address อะไรบ้างนะครับ มี 23C ที่ผมเชื่อมต่อแล้วก็ 30C 40E 410 นะครับ โอเคเนาะ แต่จริงๆแล้วผมจะดูช่องอันนี้ 412 โอเคไหม นะครับ ย้อนกลับมาตรง Event Trigger Command นะครับ Event Trigger Command ก็คือตรงนี้ กดเข้าที่ PR Mode Setting ถ้าเกิดว่าใครยังเป็น default อยู่นะครับ ก็ read ขึ้นมา เสร็จปุ๊บ มาดูที่ Event on ขีด off ผมเซตไว้ดังนี้นะครับ ก็คือ เราจะใช้ Event ได้ประมาณ 4 ปุ่ม Event 1 on เป็น PR 51 Event 2 เป็น PR 52 on นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดผมไม่ได้สั่ง ไอตัว Event 2 on ก็จะกลายเป็น off ก็คือ เราไปที่ PR 51อ่ะ เลื่อนดูตรงที่ PR mode ตรงนี้ครับ มาดูที่ PR 11 PR 51 ก็คือเคลื่อนที่ type setting เป็น point to point command นะครับ interrupt เราไม่ได้ผมไม่ได้ใช้งานเร็วขนาดนั้นผมใช้แค่ test นะครับ interrupt ก็เป็น no ไป no ไปนะครับ แล้วก็ CMD position command type ก็คือตัว encoder นะครับ ผมใช้เป็น absolute position นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือตรงนี้นะครับ speed and time setting ก็คือ Accel Decel ของตัว start ความเร็วของมอเตอร์นะครับ แล้วก็ target speed อันนี้ผมให้เป็น default ไป Time Accel Decel ก็คือ 1.33 millisec แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ Data ก็คือ position ที่เราจะกำหนดว่าจะให้มอเตอร์วิ่งไปที่ position ไหนนะครับ ผมก็ใส่เป็น0ไป อันนี้จะให้เป็น home ส่วนอีกอีเวนต์หนึ่งก็เป็น PR 52 อันเนี้ยจะต่างจาก 51 ก็คืออันนี้เป็น point to point command type 2 อันต่อไปคือ point to point command type 3 ก็คือเมื่อเสร็จแล้วจะให้ next step ถัดไปเลย auto โอเคไหมนะครับ เลือก no no แล้วก็ ABS ก็คือ absolute position ต่อมา Accel Decel ผมให้เป็น default นะครับ แล้วก็ position ให้เป็น 0 อันนี้ก็จะเป็น home ของ PR 02 เมื่อมันรันอันนี้เสร็จมันก็จะถัดไปก็คือ PR 53 ใส่เหมือนเดิมครับ แต่ position ผมจะเปลี่ยนเป็น 10,000 โอเคไหม อันต่อมา 54 20,000 55 30,000 56 40,000 อันนี้เป็น increase ละนะครับ increase position 57 50,000 เป็น ABS นะครับ 58 อันนี้เป็น 600,000 ละ อันนี้ 50,000 นะครับ แล้วก็ผมขยับมาเป็น 600,000 แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยคือผมให้ Data นะครับ ดูตรงนี้นะครับ เปลี่ยนให้เป็น jump ก็คือ jump to special part jump ไปไหนต่อ ผมรีดกลับมาก่อน ผม jump ไป PR 52 ก็คือวนลูปขึ้นไปอันเดิม โอเคนะครับ กดปิดอันนี้ไป จากนั้นตรงนี้เรา setting เรียบร้อยแล้ว ขั้นต่อมาก็คือเราต้องมาทำโปรแกรมตัว PLC ผมนี่หน่อย PLC ผมใช้ตรงนี้ครับ วิธีการเชื่อมต่อเข้ามาที่ Parameter FX5 CPU แล้วก็ Module Parameter แล้วก็ 485 Serial Port ตรงนี้ตั้งค่ายังไงครับ ตัว Communication Protocol Type เนี่ย เลือกเป็น Modbus RTU Communication มีให้เชื่อมต่อเยอะเลย แล้วก็ Parity ที่ผมบอกนะครับ ของผมเลือกเป็น None แล้วก็ Stop Bit เป็น 2 Baud rate เป็น 115,200 จากนั้นก็อัปโหลดให้ปกติเลยครับ แล้วก็ไปเริ่มเขียนโปรแกรม คำสั่งเฉพาะในวันนี้ที่แตกต่างเพื่อคนไม่เคยใช้ตัว Modbus แล้วเข้ามาดูนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้คำสั่ง ADP RW ถ้าใครไม่รู้คลิกที่ตัวมันแล้วก็กด F1 คลิกตัวมันก่อนกด F1 เด้งหน้ามาแล้วนะครับ ตัว F1 ตรงนี้มันจะบอกว่า ladder diagram แล้วก็จะบอกเป็นสัญลักษณ์ว่า S1 คืออะไร S2 คืออะไร S3 คืออะไร S4 คืออะไร S5 คืออะไร S6 คืออะไรนะครับ S1 ตรงนี้ก็คือ ID ของตัว servo ว่ามัน ID ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ S2 ตรงนี้คือ function code function code ดูยังไงนะครับ ดูตรงนี้ ใน Modbus Poll ที่เราตั้งเขียนกันตั้งแต่ทีแรกนะครับ คลิกขวา แล้วก็ read write definition ตรงฟังก์ชันตรงนี้เห็นไหมว่ามันจะมี 01 คือ read coil 02 คือ read discrete input 03 read holding register 04 05 06 ก็คือ write ละ0 05 06 นี่คือ write ละนะครับ 15 write เหมือนกัน 16 write เหมือนกันนะครับ ก็ตัว FX5U เนี่ย มันไม่ได้special อะไรมากนะครับ ก็จะ write ได้สูงสุดเห็นไหม มันจะเขียนว่า 16 ก็คือเลขฐาน 16 นะครับ จะเป็น 10H อันนี้คือ 15 ใช่ไหม15 ก็คือ 0FH นะครับ อันถัดมา S4 ช่องตรงนี้คือ address นะครับ อย่างผมเนี่ย อันแรกเห็นไหม 23C มองไปเลขฐาน 16 ก็คือ ผมจะต้องใส่ H 23C โอเคไหมนะครับ อันต่อไปก็คือ S5 S5 คือจำนวนที่จะ read ว่าเราจะ read กี่ตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นการ write เนี่ยจะได้แค่ตัวเดียว อันถัดมาก็คือตัวแปรตรง D2 นี่คือตัวแปรละ ใช่ D2 นี่คือตัวแปรละนะครับ D1 คือที่ตัวแปรที่เก็บนะครับ แล้วก็ D2 คือตัวแปรที่บ่งบอกว่ามันทำเสร็จเรียบร้อย อ่ะ ไปดูวิธีการใช้ เห็นไหม ช่องแรกเนี่ย ช่อง S1 เนี่ย ผมจะเขียนว่าเป็น slave ตัวที่ 1 ตามด้วยฟังก์ชันในการส่งก็คือ ถ้าส่งไป write ผมจะเขียนว่า 06 ก็คือ H6 H6 อันนี้คือ read H3 อันนี้คือ write H6 H6 นะครับ แล้วก็ address ตรง servo on ผมเขียน statement ไว้ servo on คืออะไรครับ 23C มองเป็นเลขฐาน 16 ก็คือผมจะเขียนว่า H23C ตัวที่ read ออกมาก็คือตัวที่บ่งบอกว่าตอนนี้มอเตอร์ถึง position ที่เราเลือกไว้แล้วนะครับ อยู่ใน address C12H ตัวถัดไปก็คือ address ที่ไว้ enable ขาดิจิตอล 30CH ตัวถัดไปก็คือตัว on off ดิจิตอลเหมือนกัน 40E นะครับ ส่วนช่องถัดมาช่องที่ 10 ที่ทุกคนเห็นด้านบนนะครับ ผมจะอ่านแค่ address ละ 1 ตัวเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใส่ k อื่น ตัวถัดไป ตัวเนี้ยในการ servo on อ่ะผมแค่ถ้า on ก็คือ 1 ถ้าไม่ on ก็คือ 0 ผมก็เลยใส่เป็นค่าคงที่เลย k1 กับ k0 ส่วนตัวอื่นที่ read ตัวมอเตอร์มาได้ก็จะใส่เป็นตัวแปร d 100 ก็คือตัวแปร word ตัวแปรถัดไปก็คือ d 101ใส่ห้ามซ้ำกันนะครับตรงนี้ เพราะว่าไม่งั้นข้อมูลที่เรา read ไปอาจจะผิดพลาดได้ ตัวถัดไป d 102เรามาเปลี่ยนค่าตรงนี้ได้ นี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องสุดท้ายนี้เป็นก็คือเราทำเสร็จกระบวนการนั้นแล้วมันจะ on นะครับ โอเค ผมจะทำการ on servo ก่อนก็คือ force ให้ทุกคนสังเกตที่เสียงมอเตอร์นะครับ กด force ปุ๊บ จะมีเสียงดัง G ขึ้นมาเห็นไหมหรือเราจะไปดูที่ฮาร์ดแวร์ ตอนนี้ฮาร์ดแวร์นะครับ เรามาหมุนที่ปลายเพลามอเตอร์ มันหมุนได้ ถ้าเกิดเรา servo on ปึ้ง เสียงมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปหมุนที่หน้าเพลามอเตอร์ โอเค ไม่มีการทำงาน หรือเราจะดูที่ตัวโปรแกรมที่เดลต้าให้เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมสีแดงๆ คือ servo off พอผม force มา ปึ้งเป็น servo on เรียบร้อย แล้วก็ไอ้ตรง target position เนี่ยผมให้มันอ่านตลอดนะครับ ตัวถัดไปผมจะต้องทำการ enable digital input ที่ผมต้องการอยากสั่ง ผมจะ on ตัวที่ event trigger command 2 di 7โอเคปะ di 7วิธีการสั่งเป็นเลขฐาน 2 ครับ 1 2 4 8 16 3 2 64อยาก on ตัวนี้ 64 ผมเขียนไว้แล้วครับ ก็คือตัวแปรที่ d 101ผม force ค่า 64 ทิ้งไว้แล้ว เหลือแต่ on switch ก็คือ m1 ปึ๊บ เข้าไป มาสังเกตที่ตัวโปรแกรมครับ ช่องตรง enable ขึ้นมาแล้ว นะครับ อันถัดมา ผมจะทำการ enable ตัว on off เลย ก็คือกดปึ้ง จะขึ้นสัญลักษณ์ on นะครับ แล้วก็ไปดูที่หน้ามอเตอร์ ตัว protection มันก็จะขึ้นที่หน้า inverter นะครับ ทีนี้เราก็นำไปปรับใช้กับตัว conveyor ได้เลย โอเค